พระครูธรรมทัศน์ เจ้าอาวาสวัดพันอ้น จังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำนายดวงบ้านเมือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งหมด แปด เหตุการณ์ใหญ่ ชี้ว่าจะมีน้ำท่วมจากฝนตกหนักชุก แผ่นดินจะไหว การเงินจะเฟ้อ ค่าครองชีพจะสูงขึ้น บ้านเมืองจะอยู่ในวังวนของความขัดแย้งไม่จบ คุณผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม นี่ก็คือการทำนายทายทัก ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เชื่อไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ แต่ก็สามารถที่จะนำไปเป็นข้อคิด เตือนสติในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อบ่ายวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระครูอมรธรรมทัศน์ เจ้าอาวาสวัดพันอ้น ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หรือใช้นามในการทำนายว่า มหาภูตพันอ้น ได้มอบเอกสาร ที่ได้ทำนายดวงเมือง ที่จะเกิดขึ้นในประเทศ และในมุมต่างๆของโลก ที่ผ่านมาในแต่ละปี โดยจะมีความแม่นยำ หรือใกล้เคียงมาก ซึ่งท่านจะระบุไว้ว่าการทำนายในแต่ละปี หากจะนำเสนอข่าว ก็ขออย่าได้ตัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งออก เหมือนกับที่ผ่านมา เพราะจะทำให้ผลการทำนายคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ท่านบอกว่าขอให้นำไปลงตามที่อาตมาได้ทำนายออกมาเท่านั้น โดยในปีนี้ พระครูอมรธรรมทัศน์ ได้ส่งคำทำนายสถานการณ์บ้านเมือง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด แปด ข้อ โดยเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนห้า ไปจนถึงวันจันทร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำ เดือนสี่ โดยมีคำทำนายข้อที่หนึ่งคือ ปีนี้ดาวศุกร์ ธาตุน้ำ จรไปภพพังคะ น้ำจะเป็นโทษ จะมีพายุฝนมาก มีลมมรสุมเกิดขึ้นบ่อย จนเป็นเหตุให้มีฝนตกหนักชุกค่ะ น้ำป่าจะไหลหลาก จะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำ ปีนี้นั้น น้ำจะท่วมบ้านเรือนเป็นวงกว้าง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เกษตรกรจะได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วม คำทำนายข้อที่สอง ดวงจันทร์ธาตุดิน จรไปภพมรณะ หมายถึงการเงินจะเฟ้อ เพราะดาวจันทร์หมายถึงการเงินค่ะ จะเกิดภาวะเงินเฟ้อ ค่าเงินจะตกต่ำ สินค้าจะราคาแพงขึ้น ค่าครองชีพก็จะพุ่งสูงขึ้น รายได้ไม่พอกับรายจ่าย อันเนื่องมาจากสินค้าที่มีราคาแพงมากขึ้นค่ะ ประชาชนจะอยู่ยาก ยิ่งนักการเมือง หรือพรรคการเมือง ประกาศค่าแรงขั้นต่ำ เป็น หกร้อย บาทบ้าง เจ็ดร้อย บาทบ้าง จะทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นทันที ในขณะที่เกษตรกรยังไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ อีกทั้งรัฐบาลก็ยังไม่มีมาตรการในการประกันราคาพืชผลทางการเกษตรค่ะ ทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้น ทั้งค่าปุ๋ย ค่ายาฆ่าแมลง แต่ราคาพืชผลทางการเกษตรจากชาวไร่ชาวนาจริงๆ ตกต่ำขาดทุน จะได้รับความเดือดร้อน ส่วนพืชผลทางการเกษตร ที่ตกไปอยู่ในมือของพ่อค้าคนกลาง จะราคาแพงขึ้น โดยมีข้ออ้างว่า ค่าขนส่งที่สูงขึ้นจากราคาน้ำมัน เมื่อต้นทุนการผลิตสูงขึ้น บริษัทหรือโรงงานขนาดใหญ่ ก็ต้องย้ายฐานการผลิต ไปประเทศที่มีค่าแรงต่ำกว่าประเทศไทยค่ะ จะทำให้คนตกงานเพิ่มมากขึ้น โจรผู้ร้ายก็จะมากขึ้นไปอีก และปีนี้ก็อาจจะมีข่าวเศร้า คนที่เกิดวันศุกร์ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ดาวศุกร์จรไปพังคะ คนเกิดวันจันทร์ อายุย่าง เจ็ดสิบสอง ปี ดาวจันทร์จรไปพังคะ เพราะปีนี้ดาวทั้งสองเสียทั้งคู่ค่ะ คำทำนายข้อที่สาม ดาวจันทร์ธาตุดิน ตกมรณะ จะเกิดดินสไลด์ ดินยุบตัว ดินโคลนถล่ม อันเกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะ และให้ระวังแผ่นดินไหว ปีนี้จะเกิดแผ่นดินไหวในประเทศ ที่มีแนวแผ่นเปลือกโลก แยกตัวอยู่ก่อนแล้ว เช่นประเทศไต้หวัน ประเทศศรีลังกา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศเกาหลี เกาะฮ่องกง แม้แต่ในประเทศไทย ก็ต้องระวังกันให้มากนะคะ เมื่อเกิดแผ่นดินไหว สิ่งที่ต้องระวังตามมาก็คือ คลื่นสึนามิค่ะ อาจจะเกิดขึ้นได้ในประเทศที่มีแผ่นดินไหวรุนแรง คำทำนายข้อที่สี่ ปีนี้วงการบันเทิงจะยังซบเซาอยู่ ดาวศุกร์ตกพังคะ คนในวงการบันเทิงจะก่อความเสียหายขึ้นค่ะ ทำให้ภาพลักษณ์ของวงการบันเทิงตกต่ำ ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธา เกิดความขัดแย้ง ฟ้องร้องกันของคนในวงการบันเทิงค่ะ คำทำนายข้อที่เจ็ด ปีนี้ดาวศุกร์ตกพังคะ ดาวเสาร์ตกปุติ ดาวทั้งสองเป็นคู่ศัตรู ปีนี้ภายในประเทศจะมีความวุ่นวาย ขัดแย้ง ประท้วง อันเนื่องมาจากความเห็นไม่ตรงกัน ความสงบสุขของคนในประเทศจะหายไป ประเทศไทยยังตกอยู่ในวังวนของความขัดแย้งไม่รู้จบ ส่วนในต่างประเทศก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น นอกจากรัสเซียกับยูเครนแล้ว ยังจะมีจีนกับไต้หวัน เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ และญี่ปุ่นจะฟาดฟันกันค่ะ คำทำนายข้อที่หก ปีนี้ดาวเสาร์ธาตุไฟ ตกปุติ อาจจะมีท่อส่งแก๊ส หรือโกดังเก็บเชื้อเพลิง โกดังเก็บสารเคมี ระเบิดขึ้นมาได้ค่ะ อาจมีการวางระเบิดสถานที่สำคัญต่างๆ และดาวเสาร์ยังหมายถึงภูเขาไฟระเบิด ประเทศที่มีความเสี่ยงสูง คือประเทศอินโดนีเซีย และนอกจากนั้น ประเทศมหาอำนาจ ก็จะทดลองอาวุธชีวภาพ ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ ได้รับความทุกข์มากขึ้น คำทำนายข้อที่เจ็ด ปีนี้ดาวจันทร์ตกมรณะ ถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้น จะมีการใช้เงินซื้อเสียงค่อนข้างมาก โดยเฉพาะพรรคที่ได้เปรียบทางการเมืองค่ะ ส่วนคำทำนายข้อที่แปด ปีนี้ดาวพฤหัสจรไปธงชัย พระภิกษุสงฆ์จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ผู้คนจะเข้าไปพึ่งพาศาสนา พุทธศาสนาจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ในสายตาโลกค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายของพระครูอมรธรรมทัต เจ้าอาวาสวัดพันอ้น จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ทำนายดวงเมืองเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้น ก็ต้องใช้วิจารณญาณ พิจารณากันเอาเองนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีอีกเรื่องที่อยากจะฝากเตือนท่านที่เกิดวันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์ ให้ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษค่ะ สำหรับคนที่มีอักษรชื่อประกอบด้วยตัวอะไรบ้าง ช่วงอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปตั้งใจฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ปีนี้คนที่เกิดวันจันทร์ วันศุกร์ และวันเสาร์ ให้ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และมีชื่อประกอบด้วยตัวอักษรดังต่อไปนี้ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง งองู และมีอายุย่าง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบแปด สี่สิบสี่ สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด หกสิบห้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ ต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์ มีชื่อประกอบด้วยตัวอักษร สอเสือ สอศาลา สอฤาษี หอหีบ ลอจุฬา หอนกฮูก และมีช่วงอายุย่าง ยี่สิบ ปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า หกสิบสอง หกสิบหก หกสิบเก้า เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบหก แปดสิบ และ แปดสิบ ปีค่ะ และสุดท้ายก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ มีชื่อประกอบด้วยตัวอักษร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู และมีอายุย่าง ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบเก้า ห้าสิบสาม ห้าสิบหก หกสิบหก หกสิบสาม หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด และ แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ อาจจะมีการเจ็บป่วย มีปัญหาด้านสุขภาพ เกิดอุบัติเหตุ สูญเสียคนที่รักเคารพ จิตใจจะฟุ้งซ่าน ทำอะไรก็มักจะมีปัญหาอุปสรรค ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดตั้งสติ หันหน้าเข้าหาธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าวัด รักษาศีล ทำบุญตักบาตร ไหว้พระสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา ไปสวดมนต์วัดราก วัดยอดของตนเอง และปล่อยปลาหน้าเขียง อย่างน้อยเดือนละครั้ง แล้วท่านจะเกิดปัญญา เห็นช่องทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับเรื่องราวที่ทางช่องจิตตะพุทธะ ได้นำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟัง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเรา ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ